วัดพร้อมด้วยเจ้ารัชดา หลังจากที่กฐินนครช่วยเหลือชีวิตเอาไว้
เฮ้ย รัชดา อะไรมาเขมือบขาเข้าไปน่ะ
มันมันทิ้งไว้ให้
กางเกงอะไรน่าเกลียดมีตัวเดียวหรือไง
มีตัวเดียวแล้วใส่ยากมาก
ไม่ใช่ยากไงอ่ะ
เป้ามันเล็กนิดเดียว
เราโตว่างั้น
มันจิ๋วหลิวมากเลย
โอ้โห
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
นี่พี่กระโถน
คอแห้งไปหมด
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยพี่ ดูสิ
นะครับ
เราสองคนน่ะช่วยเจ้าเอาไว้เลย
นั่นนะสิโอ้โหเป็นบุญวาสนาของเราสองคน
ขอบคุณรางวัลนะคะ
ครับ
อุ้ยและทีนี้ล่ะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะกฐิน
ขอบคุณนะคะ อ้าวพี่แล้วยาที่ฉันปรุงเอาไว้เนี่ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะครับประกาศนะครับ
อืมไม่ใช่ที่เองปรุงหรอกอันเนี้ยเป็นยาที่พี่ปรุงสูตรพิเศษ
ยาสูตรพิเศษยาอะไรแล้ว
ใช่ ยานี้นะถ้าเกิดว่าใครได้กินยานี้แล้วจะมีอารมณ์ชูล่ะ
ฮะ มีอารมณ์นี่
อืม
พี่จะทำอะไรเนี่ย
เอาแกไม่เห็นหรอกเวลาเจ้ามองพี่นะโอ้โห ตาหว่านหยดจอยมันจะเกินกินพี่อย่างนั้นแหละแสดงว่าเจ้าต้องมีใจให้พี่เพราะฉะนั้นแล้วเราก็รวบรัดตัดตอนเลยพอเจ้าเวยยาปุ๊บพี่ก็ได้เป็นเมียเจ้าเลย
โอ้ โอ้ จะดีเหรอ
ดีสิทำไมอิจฉาล่ะ
เปล่า
จะได้สบายกันทั้งบ้านลูกรอรอรอ
เออ ตามใจ
เอาเจ้าไปไหนอะ
เดี๋ยว พี่ชายเป็นไงบ้าง
ขอบคุณพี่แอลนะครับ
ไม่ไหวแล้วจ้า
จ้า
ก็ดีขึ้นมานิดหน่อย
แม่กางเกงสวยเหลือเกินนะพี่สาวฉันชอบ
กูไม่อยากเขาไกลมันเลย
จริงนะจ๊ะ
ไม่กินจ้าไม่กินจ้า ไปให้พ้นฉันด้วย
นี่อาการเป็นไงบ้างเนี่ย
เจ้า
เจ้าจ้า
นี่ อ้าวมาพอดีเลย
จ้าจ้า
สวัสดีเจ้าจ้า
กระกระถินกระโถน
เจ้าหิวหรือยังจ้าเจ้าจ้า
จ้า
ฉันอาการดีขึ้นก็เพราะว่าได้หมอดีพยาบาลดีนี่แหละ
เป็นไง
ใช่แล้วจ้า
ก็เช้าถึงเย็น
บ้าง
เจ้า
ถึงแบบนี้ก็หายไวนะสิ
ใช่จ้า
จ้า
แล้วเป็นไงบ้างล่ะเหนื่อยไหมล่ะ
จ้า
สบาย
ไม่เหนื่อยจ้า
เตรียมยามาให้เจ้า
ใจมากเลย
จ้า
เว้ยเอาลอง
ขอบขอบใจนะ
ดูชีดูว่า
ก็ อะไรเป็นอะไรเนี่ย
คุยกับฉันก่อน
จ้าจ้า
ก็คุยนั่นแหละ
แม่
เออ
มองตาฉันสิจ้าเจ้าจ้าเนี้ย
เป็นไงอ่ะ
ปรุงยามาให้เวยตอนที่จะเวยอาหารต้องเวยยาก่อน
ต้องกินยาก่อน
สูตรพิเศษสำหรับเจ้าเลย
ยาก่อนอาหารอุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยกำลังดีเลย <laughs> นี่ก็
ถ้าเจ้าได้กินนะเจ้าจ้าปุ๊บนะเป็นเมียเจ้าเป็นเมียเจ้า
เอาเอาเอา เอาเฮ้ย รัชดา มักง่ายอีกแล้ว
ฮะ
หิวน้ำกระกระหายน้ำแล้วไปเอายาที่กินได้ไง
ไอ้ขี้เหร่ โอ๊ย
เป็นไง
มันไม่น่าเลยอ่ะ
อ่า
เอ้ย ไอ้นี่ของขึ้นหรือไงเนี่ย
อ่า
เป็นอะไรเนี่ย
ขอเดชะ
ว่า
หนังงูจะฉีก
<laughs> หนังงูฉีก
เดี๋ยว
หนังงูอะไรฮะ
ยาอะไรวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
จัดการเลย
จ้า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 
มันเป็นยังไงอ่ะนี่ยาอะไรเนี่ยฮะ
มันเป็นยาสูตรปรุงพิเศษสำหรับเจ้าจ้าถ้าเขาว่าใครที่ไม่ได้เป็นอย่างเจ้าเนี่ย
เหรอ อ้าวตายแล้วกระทุ้งไข้เลย
มันจะเป็นผลกระเพาะ
อ๋อ
ค้างเคียงเนี่ยค้างเคียงโอ้โห
ไม่ตรงโลกกันสิทีนี้เอาแล้ว
ไอ้โน่
นี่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 
มันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงเดี๋ยวเจ๊ไปสิ
ไม่ไหว
ไอ้หนูใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเจ๊รู้เจ๊รู้เจ๊รู้ว่าเจ๊ปรุงยายาเนี้ย
ไม่ไหว อ้าวนี่นม
เฮ้ย รัชดาไปจับมั่วซั่วน่าเกลียด
ไอ้โน่ ไอ้โน่
เจ๊
ทำไมไม่รู้สึกเสียหายยังไงก็ไม่รู้
เนี่ยชอบสิ
เจ๊ ผมขอโทษมือมันไปเองครับเจ๊
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูเจ๊รู้เจ๊เข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมานี่ก่อน
โอ้เจ๊ เออ
ไอ้หนูต้องตั้งสติก่อนตั้งสตินะไอ้หนูหายใจเข้าก่อน
ไม่รู้ดิเจ๊
หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าพุทโอ๊ย
นี่นมปะเนี่ยเจ๊
เฮ้ยไอ้รัชดา
ตายแล้วเราไอ้มือบ้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องพาไปรักษาข้างใน
ทำไงเนี่ยไป ไปกระทุ้งไข้ไปไปถอนไข้ก่อนเลย
มันต้องรักษาใหญ่
ไปถอนเลยถอนเลย
ไปไปไปไอ้หนูเดี๋ยวเจ๊พาไปนะ
เจ๊ช่วยเจ๊ช่วยมาช่วยช่วยเจ๊เจ๊โอ้โหเจ๊ก็กินไปเหมือนกันแล้วเนี่ย
เจ๊จะอุ้มไง
ทำไมดูกระเฮี้ยนกระหือรือ
จริงเนาะจ้าอืมนะหิวหิวข้างล่างก็หิวมันเจ๊นี่แหละ
ไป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 หาอะไรกิน
เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยไปกินยาอะไรเข้าไปเนี่ย
ก็โทษนี่ไม่เชื่อเลยเออดูสิเนี่ยเจ้าและจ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 ะเออ
ฮะ
เจ้าจ้า ทำไมตาแข็งอย่างนั้นเล่า
ไม่ได้แข็งแต่ตาอย่างอื่นก็แข็ง
เฮ้อ อะไรยะ
ขาก้าวไม่ออกแข็งตะคริวขึ้น
อ๋อ ใจหายแวบเลย
ล้อเล่น
เจ้าเป็นยังไงบ้าง
จะบ้าเหรอ นี่
หายดีหรือยังจ๊ะ
ก็บอกว่าหายดีก็พยาบาลดีแบบนี้ไม่หายได้ยังไงฉันจะขอบใจเธอและกระถินแล้วก็พี่สาวอีกถ้าเธอไม่ไปเจอฉันกับพระราชดาฉันคงตายอยู่กลางป่าแล้ว
จ้า โอ้ยไม่เป็นไรจ้าฉันเต็มใจ
จะดูสิเนี่ย ยาก็ให้ที่อยู่ก็ให้ให้อยู่ให้นอนนี่เสื้อผ้าอีกนะ
จ้า จ้า
นี่อย่าบอกนะว่าเป็นเสื้อผ้าของ
ไม่ใช่ฉันน่ะมีน้องชายสองคนจ้าแต่มันเล่วไหลเนี่ยหนีออกจากบ้านไปเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เอ้า นี่น้องชายเหรอเสื้อเนี่ย
ใช่จ้า
โอ้
ของน้องชายฉัน
นี่นี่นี่ฉันจะขอบอกเธอเลยนะถ้าเกิดฉันกลับเมืองได้เมื่อไหร่หายดีแล้วจะพาเธอกับน้องชายและครอบครัวเธอไปอยู่ในเมืองหลวงด้วย
โอ้โห นี่ฉันมีบุญจะได้ไปอยู่ในเมืองเลยเหรอ
นี่ มีตำแหน่งและฐานะนะไปในฐานะอะไรรู้ไหม
อะไรจ๊ะ
ราชินี
โอ้เจ้า
ชอบไหม
ฉันไม่ไปหรอก
แล้วทำไมอ่ะ
เป็นคนก็ดีอยู่แล้วอะจะพาไปเป็นชะนีอะ
เฮ้ย โอ้โหไม่เข้าใจกับราชินีเจ้าก็
โอ้ไม่ไปหรอก
เออคือ ไปเป็นเมียเจ้าน่ะ เป็นเมีย
อย่า เป็นเมียเจ้า
เออนั่นแหละ
เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร
ก็หมายความว่า
เจ้า
ฉัน ชอบเธอนั่นแหละ
เจ้า เจ้าอยากได้ฉันเป็นเมียเหรอ ยังไม่มีลูกมีเมียแน่นะ
ไม่ไม่เคยเลย
แหม่เหมือนฉันเลย ฉันก็ยังไม่เคยมีผัว ฉันเขิน อะไรเจ้ามองอะไรอะ
มองสุ่มมันพอง
อ่าจ้า นี่ได้ฉันเป็นเมียไม่ขาดทุนนะ
ไม่ขาดทุนเลย
ได้หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเดียว
แถมรถเบนซ์กับบีเอ็มอีกสองคันนะ
แค่สาม
คุ้มมาก
ฉันคุ้มกว่า
ทำไมอะ
ได้ฉันแถมอีกสี่
เมียเหรอ ไม่ไว้ใจแล้ว
น้องชาย
จ้า
นี่กฐิน
เจ้า
ฉันจะขอดูแลเธอบ้าง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันขอดูแลชีวิตเธอและครอบครัวเธอ
ถ้าหากว่าเจ้าเมตตาฉันก็ดีใจ แต่ว่าไม่มีลูกมีเมียแน่นะ
เอ๊บอกไม่มีไม่เชื่อใจกันหรือไงเนี่ย
เชื่อก็ได้
เชื่อใจเธอ
ฉันเขินนะเกิดมาไม่เคยมีความรักเลยอะ
โอ้ยความรักนั้นมันสวยงาม
จ้า
ไม่เคยมีก็มีซะ
เจ้าอย่าหลอกฉันนะ
ฉันหลอกใครเป็นล่ะ
ได้เชื่อก็ได้
แม่แก้มเขาขาวรักเจ้าเขาแล้วไม่คลาดไม่แคล้วหัวใจจมดี
ปากหวานจังเลยอะ
พี่เหมือนนั้นโดนมนต์สาปยอมรับทุกสิ่ง อยากได้ยอดหญิงมาร่วมชีวิต
น้องถูกสอนรักปากกลางสวง
ปักกลางใจเลยนะ
ได้ แต่เฝ้านึกถึงตัวของพี่
สงสารพี่ชายคนยากแบกรักมานีจะไม่ปราณีพี่ ได้หรือ
จ้า
สงสารพี่บ้างเถิดนะ นะ
ทำไมอะ
นะจะหวานใจคนเสือ
หากไม่รักน้องจริงจะฆ่าพี่ทิ้งด้วยมือ
พี่ชายคนเสื้อจะไม่อ่อนออด
รักน้องสักน้อยอย่าปล่อยให้ช้ำน้องคงสุขล้ำเมื่อได้พรำพรอ
ได้ชิดได้เชยชมชื่นทั้งคืนตลอดจะกอดไม่กอดแค่เลย
ขนลุกไปหมด
สงสารพี่บ้างเถิดนะ นะน่าสงสาร
น่าสงสาร
นะจะหวานใจคนเสือ
หากไม่รักน้องจริงจะฆ่าพี่ทิ้งด้วยมื
โอ้ พี่ชายคนเสื้อจะไม่อ่อนอ่อน
รักน้องสักน้อยอย่าปล่อยให้ช้ำน้องคงสุขล้ำเมื่อได้พรำพรอ
ไม่ปล่อย ได้ชิดได้เชยชมชื่นทั้งคืนตลอดจะกอดไม่ถอดแขนเลย
จ้า
ได้ชิดได้เชยชมชื่นทั้งคืนตลอด จะกอดไม่ถอดแขนเล
รักย่อมเข้าใจในความรัก
ย
ฉันพร้อมแล้วจ้า
พร้อมอะไรอ่ะ
แม่ฉันจะมีผัวแล้วนะ
โอ้ยไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
เขาจะได้ดีใจไง
จ้า
ติดตามรับรอ เฮ้ย
ท่านผู้ชมที่มานั่งชมลิเกอยู่นะครับกรุณาตรวจดูสิ่งของมีค่าของท่านด้วยกระเป๋าตังค์ นะครับเมื่อกี้เกี่ยวกระเป๋าตังค์ได้นะครับใครทำกระเป๋าตังค์ร่วงดูดูด้วยนะนะครับเป็นห่วง มี บัตรประชาชนนะครับแล้วก็มีเงินอยู่พันห้ายาบ้าอีกสองเม็ด มาไปด้วยนะครับเจ้าหน้าที่รอท่านอยู่ ขำอะไรเราเป็นห่วง เอ้ย มาอยู่ในเมืองนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะจะทำตัวแล้วก็ลำบากลำบน
เหรอ
ไอ้ ร้องแล้วเออกูก็ร้องเหมือนกัน เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไปจ้ะ
เดี๋ยวช่วยไม่มีเงินสดมีสแกน คิว อาร์ code ไหมล่ะ
ได้มี
มึงมีด้วย
พรมเปมีไหมพรมเปอะ
พร้อมเพย์มีไหมพร้อมเพย์ มีหมดทุกอย่างเลยเออกูไม่มีโทรศัพท์
เอา
กูทำมันไปงั้นเนี่ย
จะไปถามทำไม
เอออยากกลับบ้านมั้ง
นี่นี่ไปรับข้าวก่อนเร็ว
เอาเข้า
เมื่อกี้หมดแล้วจ้ากล่องเมื่อกี้นะ
หิวหิวน่าหิว ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้กะเพราไก่ขอบคุณครับอันนี้จ่ายตังค์ไปยังครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องจ่ายฟรีด้วยโอ้ยขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอให้ร่ำขอให้รวยหมูกรอบ อำเภอเสนา ได้เลยเจอกันหมูกรอบในหนวดเดี๋ยวจะประกาศให้ทุกงานเลยขอบคุณครับขอบคุณครับเอ่อพี่วานไปเอาเป๊ปซี่มาถุงเต้
อ่ะ ไอ้นี่เนี่ย
โอ้ขอ
ยังไม่ซื้อกินเองเลยเหรอ
ขอให้ขนาดนี้แล้วหยอกหยอกพี่ขอบคุณนะครับอ่ะหมูกรอบอำเภอเสนา
นี่ ไอ้ทิ้ง
เออว่าไงเพื่อน
จะว่าไปแล้วเนี่ยตอนแรกก็ตั้งใจว่าอยากจะมีบ่อกุ้งอย่างเดียวแต่พอเห็นหน้าผู้หญิงอารยาแล้วเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย
เปลี่ยนใจไหลท้อง
ก็อยาก อยากมีเมียเฉยเลย แต่องค์หญิงเขาสวยนะเห็นไหม
ไอ้ท้อง นี่นี่มึงอย่ามาฟันเฟืองนะมึงลืมไปหรือเปล่าว่ามึงเนี่ยเป็นเคยตัวปลอมไอ้เคยกำมะลอ
อืม
แล้วถ้าเกิดความจริงมันปรากฏขึ้นมามึงคิดว่าเขาจะรับมึงได้เหรอเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวก็
อย่าไปคิดเลิกคิด
เออเออเออแล้ว
คิดถึงบ่อกุ้งกับเป็ดเราดีกว่า
แล้วเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยสามเดือนเจ้าขอให้เวลาสามเดือนแล้วก็จะจัดพิธีแต่งงานแล้วเนี่ย
นี่ไปไปว่าปั๊บเดี๋ยวก็สามเดือนแล้วแต่มึงอย่าลืมนะมึงเข้ามาอยู่ที่นี่ได้มึงสุขสบายเนี่ยก็เพราะกูไอ้บุญทิ้งนะเว้ยไอ้คุณทอง
นี่ พูดแบบนี้เนี่ยจะเอาอะไรบอกมาเลยดีกว่า
เออ กูไม่ได้อยากได้อะไรหรอกกูแค่ปวดเมื่อยว่ะมึงนวดให้กูหน่อย
แม่ ปวดเมื่อยก็ปวดเมื่อยก็ไปเรียกหมอนวดมานวดหมอนวดดีๆฝีมือดีๆอ่ะให้มันบีบนวดมันจะไปหายเมื่อยไหมเล่า
โอ้ย ไม่เอากูรำคาญกูมันเข้ามากูทำตัวลำบากต้องดัดเสียงอีกอยู่กับมึงนี่แน่นวดให้กูหน่อยไม่ได้จะในละคุณกูเลิก
แล้วก็ เออเออ เออได้ได้แม่เรื่องแค่นี้น้อยใจไปได้
แม่ พอได้เป็นเจ้าแล้วก็จะลืมนะมึงเป็นอย่างนี้นะแน่
เป็นอย่างนี้ตลอดแต่มึงนะ
อ๋อโอ้ยจะพอถอย เฮ้ย โอ้โหพวกคุณทำไมขาสั้นจังแล้ว
โอ้ลน
มึงจะลงอะไรเนี่ย
เออ
ล้นเหรอมึงอะฮะ มึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไร
กูเห็นว่ามึงทั้งสองคนนั่งนวดให้กันแสดงว่ามึงทั้งสองคนนั่นคือตัวปลอมใช่
ใช่ เออมั่ว
อะไรกันตัวจริงนวดไม่ได้เหรอ
เออ
มึงให้เจ้ามานวดมันเป็นไปไม่ได้
เออ
ก็เราไม่ถือตัวอยู่แล้ว
มึงบอกเลยมึงคือตัวปลอม
เราไม่ใช่ตัวปลอมท่านมาว่าเราเป็นตัวปลอมได้ยังไง
เออ
ทำไม
แต่ถ้าท่านบอกว่าเราปลอมตัวมาเนี่ยจริง
นั่นไง
หยอกหยอกหยอก
นั่นไงนั่นไงมึงเลยหลุดไปแล้ว
นั่นไง นั่นไง ตัวปลอม
อะไร
เราตัวจริง
ตัวปลอม
ตัวปลอมก็บอกมา
เฮ้
เออเอาอะไรมาพูดว่ากูตัวปลอมกูได้ตัวจริง
มือตัวปลอมเพราะว่าตัวจริงไอ้เฮียนี่ตั้งข้ามมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมึงไปบอกเขาทำไมเล่า
เขาทำไมอะไร
นี่สั่งฆ่า
ลืมตัว
ก็แสดงว่าไอ้พวกนี้คือ
ฆาตกร
ฆาตกร
ฮัลโหลฆาตกร
เอาไงดีเฮ้ยเอาไปเลย
เฮ้ย ฆ่าไปเลย ก่อน
เฮ้ย
ฆ่ามันเลย
ไอ้ฆาตกรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
พี่ฆ่ามันไอ้ฆ่ามัน
ขอให้หยุด
เราบอกให้หยุดดิ
หยุดพนุวัฒน์ หยุดนะ ราชครู นี่มันเรื่องอะไรกันนะฮะ
เออ
ทำไมมาสู้รบปรบมือกันในนี้ดูที่ข้าวของพังเสียหายหมดแล้ว
ขอเดชะ เสด็จพี่พะยะค่ะคือว่าไม่มีอะไรพะยะค่ะก้าวของฉันอยากจะรู้ว่าฝีมือขององค์พระนวัฒน์เก่งแค่ไหนก็เลยนัดกันมาประลองฝีมือพะยะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ปะโทเจ้าก็รู้ว่านี่ประลองฝีมือไม่ใช่ที่นี่ ต้องที่ลานซ้อมนู่น
เออแล้วเสด็จพี่มาทำไมพะยะค่ะ
มาทำไมล่ะเหรอ
ใช่พะยะค่ะ
นั่นน่ะสิฉันมาทำไมเนี่ยอ้าว
เอา เอาแล้วไม่ได้นึกอะไรมาเลยไงเรา
โอ้ตายแล้วนึกไม่ออกอะดิ
เอางี้ฝ่าบาทถ้านึกออกเมื่อไหร่ค่อยมาแจ้งใหม่ก็ได้พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมา นึกก่อนนะแป๊บนึง
พะยะค่ะ
ไปไปไปเจ้ามึงนี่ความจำสั้นนะเนาะ
แก้แล้วแก้เลยนะ
เอาไงดีท่านลุง
มึงอยู่ๆเลยมึงตาย
ฆ่ามันเลย
เอาไว้
เฮ้ย
อย่าแกมันไว้ ฆ่ามันเอาไว้
โอ้โหไปเสียเที่ยวไม่เสียทาเลย
นึกออกแล้ว
เร็วเร็ว
มันไม่ได้ยากนะ
เร็วเร็ว
เฮ้ย
ตายเถอะมึงนะ
เฮ้ย
โอ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่าอันนี้
นี่
อุ้ย
หม่อมตีผิด
ตีผิดอะไรโดนลังโบเนี่ย
ตีผิด
ผิดที่
ครับ ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่ผิด
เอาแล้วย้อนกลับมาทำไมอะเนี่ย
พนุวัฒน์
ไม่ยากค่ะ
พี่นึกออกแล้วว่าพี่จะมาบอกอะไร พอดีว่าโรงราชพิธีเนี่ยปลูกเสร็จแล้วนะ
อืม
อีกเจ็ดวันเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวได้เลย
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
จะแต่งงานแล้วเหรอพี่ยะค่ะ
แต่งงานเลยไง
เออพี่ยะค่ะพี่ยะค่ะ
อื
จำได้นะ
ม ได้
เอาให้เจอกันพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
อุ้ยพระเจ้าค่ะ นี่เนี่ยถามจริงไอ้พวกนี้ใครเนี่ย
ทำไมนี่เป็นราชองครักษ์ของเราเอง
ราชองครักษ์
อืม
โอ้โหเจ้านายมึงโดนตีมึงยืนเฉย
ขอบใจพวกเจ้ามากนะที่ดูแลเราเป็นอย่างดี
พี่ฟ้านะครับ
ไป
ขอบคุณครับ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณนะครับ โอ้โห
อะไร
เฮ้ย ไม่ต้องสู้กันให้เสียแรงดีกว่า
เขาไม่รู้อยู่แล้วมึงชนหาเรื่องกูเอง
มึงยอมรับมาดีกว่าว่ามึงเป็นตัวปลอม
เอาก็ใช่ไงกูตัวปลอมมึงก็ยอมรับมาสิว่ามึงคือฆาตกร
อ่าเรื่องมาถึงขนาดนี้กูยอมรับก็ได้ว่ากูเป็นฆาตกร
เออเจ้าเจ้าเลย
ฉันก็ยอมรับก็ได้จ้ะ
อ่ะ
ว่าฉันน่ะไม่ใช่ตัวจริงหรอกฉันปลอมตัวมาแต่ว่าฉันไม่ได้อยากเป็นเจ้าเลยเพราะคุณ ฉันน่ะอยากเป็นเจ้าของบ่อกุ้งและก็เพื่อนฉันนะมันอยากเลี้ยงเป็ด
อ๋อนี่เหตุผลที่เข้ามาเนี่ยอยากได้เงินอย่างนั้นเหรอวะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ฉันอยากได้อีกอย่างหนึ่ง
อยากได้เหรอวะ
ขายจะขาย
ขายเท่าไหร่น่ะ
ยี่สิบจะอะไร เขาฝากไปให้เด็ก
อ๋อเหรอ
กำลังคอแห้งเลย
อันนี้ของเธอกับฉัน
จริงเหรอ
เออของเธอฉันเขาพัด
โอ้โห น่าลิ้มลอง
พี่เขาบอกให้มึงไปซื้อแดกเอาไอ้แป้งปลอม
ขอบคุณมากนะครับ
เขาเกลียดมึง
ใจดำแต่แต่
เดี๋ยว ไปพูดดีๆที่กำลังตกลงกับเขาอยู่นะ
อ๋อ
ตกลงไหมตกลงไหมเนี่ย
แล้วก็ฉันอยากได้ ฉันอยากได้เมียองค์หญิงอารยา
อืม
อ๋อนี่แอบรักองค์หญิงอารยาอย่างนั้นเหรอ
ให้ฉันได้ไหมล่ะฉันไม่ได้อยากเป็นเจ้าไม่ได้อยากได้บัลลังก์เลย
ถ้าอย่างนั้นจุดประสงค์เราคนละแบบเอาได้เลยอยากได้องค์หญิงอารยาให้เลย
นะ
อยากได้บอกกุ้งกี่บอมึงไม่คิดเอาได้เลยเดี๋ยวกูออกตังค์ให้
เป็ดด้วยเป็ด
เป็ดด้วย
เออ
ได้เลย
เรามากุมของลับซึ่งกันและกัน
<laughs> ได้สิวะ
ฉันกุมของลับแกแกกุมของลับฉันห้ามไม่ของลับรั่วไหล
เออ มึงคงกูของกูไม่มิดหรอกเว้ย
เพราะอะไร
เพราะของกูนี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้โหยิ่งใหญ่
เออ
แน่นอน
แน่สิวะ
มึงเก่งมาก
เก่งดิ
แล้วทำไมต้องทำคิ้วขมวดอะไร คิ้วขมวดทำไม
ตบลุงกูได้
คุยกับกูดี
นี่กูวิ่งเลย
โอ้ย
ๆอย่านะเว้ย
ตีเบาๆ
เป็นอันว่าตกลงกันแล้วใช่ไหม
เขายังไม่ได้ไปเติมเลยไปตีเดี๋ยวเขา วูบวาบเลย
เติมอะไรวะ เดี๋ยวกูโกงโกงขึ้นมามึงรับผิดชอบนะ
หมายถึงเติมแป้งหน้านะจ๊ะ
เอา กุมกันกุมกัน
กงกง
เออ
ห้ามให้ความลับรู้ไร
ถ้าความวับ
ฮะ
ข่าววับ
ความลับ
ข่าความลับ
ถ้าความลับรั่วไหลแล้วก็
เออและอะไรคือข่าววับ อะไรคือข่าววับ
ลุงตีดิวะมึงเนี่ยเนาะกูยิ่งกงกงอยู่
นี่กูจะขายไม่ขาย จัดตั้งร้านตัดหน้ากูอีก ไปขายที่อื่นตรงนี้กูจองแล้ว
นะโดนแย่งลูกค้าไปแล้วเห็นไหมนะ
ไปเลยค่าที่แพงด้วยไปเลย
เอาเป็นว่าฉัน
เออ
ฉันตกลงแล้วว่าความลับเรื่องฆาตกรนะฉันจะไม่เอ่ยปากพูดเลย
เออและข้าจะกระตกลงว่าความลับของเองข้าก็จะไม่เอ่ยปากเช่นกัน
โอเค
บอกกุ้ง
บอกกุ้ง
แล้วก็องหญิงอะไรอะ
เออ
ได้เลย
อ่ะ ฉันยอมรับว่าคาวับเลย
ไป เออ
ไม่บอกใคร
โอเค
เรียบร้อย
ไป
โชคดี
ไปลง
ตกลงมา
ตกลง
ทนมันหน่อย เออ
กูว่าไอ้นี่ปัญญาอ่อน
ไปให้ลง
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยอย่าพูดความจริงนะเว้ย
เห็นใจเขาเถอะวันนี้เขาออกยันเลิกเลยนะตั้งแต่ฉากแรกเนี่ย
ไม่พูดไม่พูด
สุดยอดสุดยอดลิเกไทย
เออ
มาตรฐานลิเกไทย
คนที่เขาให้มาแบ่งกันเมื่อสักครู่นี้ที่เขา
เออ
จริงเหรอ
ได้ไปแล้วเหลือสี่แก้วมึงจะกินอะไร
เออ
ชาเขียว
ชาเขียวไม่ได้กูเอา
เดี๋ยวน้ำอะไรบ้าง
เก๊กฮวยได้ไหม
เก๊กฮวยไม่ได้ผมเอาแล้ว
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบผมก็กิน
อันนี้น้ำตาลสด
น้ำตาลสดให้ตะปอก
เอากระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบผมกิน
อ่ากระเจี๊ยบไม่ได้เอากระเจี๊ยบไม่ได้เอา
เออ
เอากระเจี๊ยบเนี่ย
กระเจี๊ยบ
เออกระเจี๊ยบ ไม่เอาเอาชา
กูกิน
จะถามทำไม
เอาชาขอชา
ก็กูกินไง
ไม่แดกแล้วเดี๋ยวกูซื้อกินเอา
ดีแล้วปล่อยให้มันท้องเสียไปคนเดียวนู่นนะ
ไปไหน ความหูความตา
คน
เฮ้ยแล้วมึงไปตกลงกับมัน
อะไรกินทีเดียวสามสี่น้ำ
เขากินได้
เห็นไหมนะดู
เออ
นี่ขนาดเป็นของเปียกมันยังเก็บไปกินบ้านอีกนะดูนะ
ไม่เคยกินนะตั้งแต่กินของมึงแล้ว อาจารย์มา อาจารย์มา
เออ
อาจารย์ตรงนี้ที่เหลือเอาไป อืม อะไรเขาผัดแรก
อะไรอ่ะ
เอาผัดไปที่แลกกัน
เขาผัดของกู กูมีคนละกล่อง อย่ามาเลวอย่ามาเลว
ฝากด้วยฝากด้วย
นี่เร็วๆเข้าเดี๋ยวกูไม่ทันขายที่รถไฟ
<laughs> นี่เดี๋ยวก่อนอีกเจ็ดวันจะแต่งงานแล้วแต่ว่าใจไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่อยากโกหกองค์หญิงอารยาอยากไปบอกความจริงไปเลยว่าเราไม่ใช่ราชบุตรภานุวัฒน์
มึงจะไปบอกได้ยังไงท้องแล้วก็มึงบอกไปพ่อเขาไม่รับเขาฆ่าเราทำไง
แล้วก็ไปบอกองค์หญิงเขาก่อนองค์หญิงน่ะดูหน้าตาแล้วเขาใจดีจะตายเต็มที่ก็คงแค่ติดคุกแหละ
มึงคิดอย่างนั้นเหรอ
เอาเลยเราจริงใจนะเราบอกเขาไปเลยถ้าเกิดเขารักเราขึ้นมาแล้วทำยังไงเล่า
เอาเว้ยเราเพื่อนตายถ้าเกิดเขาไม่รับเขาจะฆ่าเรากูยอมตายกับมึง
เออไปด้วยกันไหมล่ะ
กูรออยู่นี่
จะไปไหนอ่ะ
นี่แหละจะไปขายของก่อน
ได้ได้เดี๋ยวมาส่งข้าว
รีบมานะ
เออเออเออ
เออ
ไปหาองค์หญิงเลยดีกว่าไปบอกว่าเราไม่ใช่เจ้าละ เจ้าขุนทองขวัญใจ เออ หนักใจยิ่ง จะไปบอกความจริง เออ หญิง อารยา โอ้ โอ้ เกิดเป็นหนุ่ม กลุ้มใจ ใคร จะเท่า เกิด เป็นเรา ไขว่ เคว เสน่หาเกิดแอบคิด รักเขา สาว อารยา หมด ปัญญา จะไปง้อ ขอคืนดีเธอจะยอมเอา ไว้ให้หรือไม่เธอจะได้ หรือให้เรียงนั่งเคียงพี่เธอไม่ไล่ใจเธอรัก ปากไม่ตรีเธออารีก็จะดอขอ ประเดิมถ้านางรักก็จะได้ ฝาก ใจ รัก ถ้านางรักก็จะได้ ฝากใจรักนางสมัคร จะให้นางช่วยสร้างเสริมถ้านางให้ก็จะก่อ ต่อ รัก เติม ถ้านางเพิ่มความชัง ขอลา ลา
ด้วยความรัก ที่เจ้าหนุ่มขุนทองมีให้กับพระราชธิดานามว่าอารยา